สวัสดีน้องแดน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ถนนนะคะ อย่างไร้ความหมาย <laughs>
ไม่รู้จะไปไหน
ไม่รู้จะไปไหนนะคะ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาชมถนนยามค่ำคืนนะคะ จะมีไฟไหมเนาะวันนี้ก็แดนมาสมัคร
เซเว่น
เซเว่นนะคะ ทิ้งใบสมัครไว้เนาะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปสมัครที่สาขาอื่นด้วยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้แดนนี่ไทยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกนะคะ ตอนแรกว่าจะไปโรงพยาบาล
ใช่
ตอนแรกว่าจะไปสมัครที่โรงพยาบาลมันมืดแล้ว เพราะว่าโรงพยาบาล
ก็ไกลอยู่
ก็ไกลอยู่นะคะ
ตรงไปทางสิรินธรมีไหม
ไหน
รวมแพทย์
รวมแพทย์ไปสมัครตอนกลางวันเลยใช่ไปทางศิล
หมายถึงไปทางสิรินธร
ใช่
เพราะตอนนั้นไปส่งค่าเทอมมหาลัยก็ไปส่งเซเว่นนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ คนดูคนแรกเลยนะคะ มาทักทายหนุ่มแดนนี่ไทยนะคะ ยิ้มอีก ยิ้มอีกนะคะ ยิ้มอีก ยิ้มอีกนะคะ
3 ทุ่มแล้ว
โอ้ย จะ3 ทุ่มแล้วเหรอ
3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่งเป๊ะเลย
เอ๊ะ แล้วไลฟ์ นาไลฟ์ช่องไหนเนี่ย <laughs> ไม่รู้
นั่นแล้วช่องไหน
เราจำไม่ได้ จำไม่ได้เลยดูก่อน สัก 3 นาทีไม่มีคนมาดูนี่แปลว่าไลฟ์ช่องผิด
น้าต้องลงเลย
เออ นะคะ น่าจะไม่ใช่
ไม่มีคนดูเลย
มา1คน1 สวัสดีค่ะ
นายน้อยแต่ใจ
ท่านที่2นะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่
หน้าเซเว่น
นอกหน้าเซเว่นนะคะ ดูชีวิตของเราสิคะ น่าสงสารไหมคะ น่าสงสารมาก ท่ามกลางแสงสีนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับคนดูคนที่1เดี๋ยวคิดว่าลืมอะไรนะคะ เดี๋ยวลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นใหม่